ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ dctodc นะครับ ตัวสีดำตัวนี้นะครับ จะเอามาชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ก็รองรับได้ตั้งแต่แรงดันถึง 170 โวลต์นะครับ ตัวนี้รุ่น 30 แอมป์นะครับ จะมีแผงแบตแล้วก็โหลดนะครับ จะมี 3 คอลัมน์นะครับ แผงนะครับก็มีแรงดันแผงร้อยแล้วก็กระแสแผงแล้วก็วัตต์แผงนะครับ ส่วนแบตนะครับนี่แรงดันที่ตั้งไว้นะครับ แรงดันชาร์จนะครับ แล้วก็แรงดันแบตในปัจจุบันนะครับ แล้วก็แอมป์นะครับที่ชาร์จแบตอยู่ปัจจุบันนะครับ โหลดนะครับโหลดปล่อยที่ 27 โวลต์นะครับ รุ่นนี้ไม่มีโหลดนะครับ ผมไม่มีโหลดนะครับ PV in นะครับ ก็ผลิตไปแล้วกี่กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็วันนะครับ ผลิตไปแล้วกี่วันนะครับ กี่ชั่วโมงนะ เก็บกี่นาทีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ บูสต์แรงดันได้นะครับ มาดูการตั้งค่านะครับ กดเมนูค้างไว้นะครับ จะเข้ามาหน้านี้ครับ ก็เลือกลูกศรชี้ลงหรือชี้ขึ้นนะครับ เพื่อจะเลือกประเภทแบตนะครับสำหรับแบตลิเธียมก็เลือกเป็นลิเธียมไอออนนะครับ จากนั้นกดเมนูนะครับ แล้วก็ตั้งแรงดันนะครับ สามารถกดเพิ่มหรือลดนะครับ เพื่อจะตั้งแรงดันชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้ตรงกับแบตเตอรี่ที่เรานำมาใช้นะครับ ก็กดเมนูนะครับ แล้วก็ตั้งกระแสนะครับ หลักๆก็ตั้งแรงดันแล้วก็กระแสนะครับ กระแสตั้งไว้ที่ให้ชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 20 แอมป์นะครับ แล้วก็กดเมนูนะครับ แล้วก็โหลด under volt นะครับ โหลด over volt นะครับ แล้วก็ recover นะครับ อันนี้เคลียร์นะครับ เคลียร์หน้าจอแล้วหรือประวัตินะครับ LED LCD นะครับ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซฟกดปุ่มบนนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซฟกดขึ้นปิดโหลดนะครับ กดลงปิดโหลด กดขึ้นเปิดโหลดนะครับสำหรับรุ่นที่มีช่องโหลดครับ กดเมนูหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการแสดงการเก็บประวัตินะครับ เปิดมาแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ ผลิตไปแล้วกี่หน่วยนะครับ แล้วก็มีการแสดงหน่วยรายวันนะครับ ย้อนหลังนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ 30 แอมป์นะครับ กดค้างนะครับ เวลาเข้าไปตั้งค่านะครับ หลักๆก็ตั้งแรงดันนะครับ แล้วก็กระแสนะครับ รุ่นนี้สามารถตั้งกระแสได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งแรงดันโดยละเอียดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ